ครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เลยครับ เจอกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่3แล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาทบทวนก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องใหม่นะครับ ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของ country capital และก็ nationality อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะทบทวนในหัวข้อเรื่องของ country nationality แล้วก็ capital จากครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ ครูได้ให้การบ้านไปใช่ไหมครับ ให้นักเรียนเนี่ยยกตัวอย่างประเทศ capital แล้วก็ nationality มาใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นประเทศที่หนึ่งนะครับ ประเทศเม็กซิโก เม็กซิโก ถ้าเป็น capital ของเม็กซิโกเนี่ยเขาจะเรียกว่า capital Mexico City Mexico City อันนั้นคือเป็น capital ของเม็กซิโก แต่ถ้าเป็น nationality เขาจะใช้คำว่า Mexican Mexican โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย เราไปดูหัวข้อใน point กันเลยนะครับว่าในเนื้อหาวันนี้เนี่ยมีเนื้อหาอะไรกันบ้างครับ เพราะว่าเราเรียนเรื่องนี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับ โอเคนะครับ Where are you from? เดี๋ยวครูจะทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ ทบทวนเนื้อหาที่ผ่านมาอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ Jennifer Clark is from the United States. She is American. Jennifer is from Washington D.C. ข้อที่สองครับ Marina Righetti is from Italy. She is Italian. Marina Righetti is from Italy. She is Italian. อีกคนหนึ่งนะครับ Misaki Namura is from Japan. She is Japanese. Misaki is from Tokyo. Misaki Namura is from Japan. She is Japanese. Misaki is from Tokyo. ต่อไปนะครับ คนที่สี่นะครับ Daniel Sandoval is from Spain. He is Spanish. She from Rome and he from Madrid. โอเคนะครับ อันนี้เป็นการทบทวนนะครับ โอเค ที่เราได้เรียนไปที่การบ้านที่ครูได้สั่งไปใช่ไหมครับ Country Capital Nationality ก็คือหน้านี้นะครับ การบ้านจากครั้งที่แล้ว เดี๋ยวครูเช็คให้แล้วก็เดี๋ยวติ๊กให้นะครับ ว่าใครเนี่ยส่งงานให้ครูแล้วบ้างนะครับ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะครับ เนื้อหาที่ครูได้สอนไปแล้วนะครับ เราไปดูเนื้อหาต่อไปกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเนื้อหาจริงๆที่ครูจะสอนเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ โอเคนะครับ วันนี้เนี่ยครูจะสอนเรื่อง numbers 1 ถึง 100 นะครับ เด็กๆ สมมติถ้าเด็กไม่เห็นภาพออกใช่ไหมครับ เด็กๆ สามารถดูในหนังสือของ Student Book ได้นะครับ ก็จะมีเนื้อหาอันนี้อยู่แล้ว ก่อนอื่นเนี่ย สมมุติเนี่ยครูจะถามเด็กๆว่า how old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ เราต้องสามารถตอบได้นะครับว่าเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ อย่างเช่นเราตอบว่า How old are you? I'm 13 years old. How old are you? I'm 13 years old. เราต้องตอบไม่ถูกนะครับ เพราะถ้าเราบอกตัวเลขผิดเนี่ย เราจะกลายเป็นคนที่อายุมากกว่าเดิมเลยนะครับ สมมุติครูถามว่าเราอายุ 13 ขวบใช่ไหมครับ เด็กตอบด้วยตัวเลข 13 ว่า 13 แต่ถ้าเด็กตอบว่า 13 เนี่ยเป็น 30 เลยนะครับ เด็กห้ามสับสนนะครับ Number ตอนแรกก็คือเริ่มจาก0ก่อนครับ0ก็คือ zero one two three four five six seven eight nine ten 1ถึง10 นะครับ ต่อไป 11ถึง20 ครับ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อันนั้น 11ถึง20 นะครับ ต่อไป 21ถึง30 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 อันนั้นคือ 21ถึง30 ต่อไปเราไปดูจำนวนที่เป็น 40 50 60 70 80 90 แล้วก็ 100 นะครับ 40 ก็คือ 40 50 ก็คือ 50 60 ก็คือ 60 70 70 80 80 90 90 100 100 ข้างล่างนะครับ มีไมค์มีลาน่า มีลี มีเอซเบล มีสตีฟ แนนซี่ ไมค์เขา 18 years old ของลาน่า 17 years old ของลีนะครับ 16 years old ของอิซาเบล 15 years old ของสตีฟ 20 years old ของแนนซี่ 19 years old โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวเด็กๆอย่าลืมนะครับ ตัวเลขหน้านี้สำคัญมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้เราเขียนคำเกี่ยวกับตัวเลขกันด้วยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยครับ โอเค อันนี้นะครับเป็นการถามหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็ถามอายุครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะสอนเกี่ยวกับ What's your phone number? What's your phone number? นี่เธอหมายเลขโทรศัพท์ของเธอเนี่ยเบอร์อะไร แล้วก็ฝั่งนี้ก็บอกว่า is H957233 แล้วก็ my cell phone number is 448352 แล้วก็ 1111 โอเคไหมครับ What is your phone number? Is S957233. My cell phone number is 448352111 แล้วก็ต่อไปเราไปดูการถาม How old ถามอายุ How old is Isabel? She 15. How old are you? อันนี้เราต้องตอบไปได้นะครับว่าเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ How old are you? I'm 13 years old. ข้อที่2นะครับ Ask and answer about your telephone number ถามหมายเลขโทรศัพท์ เราก็ต้องตอบให้ได้นะครับ โอเคนะครับ เราไปดูพอยต์ต่อไปกันเลยนะครับ ว่าเนื้อหาเนี่ยจะมีเรื่องอะไรกันบ้างครับโอเคนะครับ เป็น conversation ระหว่างอเล็กกับซูซาน เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ เพราะครูเชื่อว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ครูได้อ่านให้เราฟังไปแล้วนะครับ อเล็กซ์บอกว่า Hi, my name is Alex Martin.
Hi, my name is Alex Martin. ซูซานบอกว่า Nice to meet you. I'm Susan Chiang. I'm from Taiwan. Where are you from? ซูซานบอกว่า Nice to meet you. I'm Susan Chiang. I'm from Taiwan. Where are you from? ต่อไปนะครับ Alex บอกว่า I'm from Monterrey. I'm from Monterrey. ซูซานบอกว่า Monterrey is California. Monterrey is California. Alex บอกว่า No, Monterrey is Mexico. I'm Mexican. I'm an exchange student here. ซูซานบอกว่า Me too. Alex ก็เลยบอกว่า Let's get together sometime. Here's my cell phone number 654-9135 and my email is amartins@net.com. ซูซานก็เลยบอกว่า โอเค sound good. อันนี้คือทบทวนนะครูเชื่อว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครูได้สอนมาไปแล้ว เมื่อกี้เนี่ยครูจะเน้นในเรื่องของ numbers เกี่ยวกับตัวเลข เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการบ้านด้วยนะครับ โอเคนะครับ การบ้านของครูในวันนี้ก็คือหน้านี้นะครับ ข้อ A กับข้อ B เด็กๆดูในหนังสือได้นะครับ เพราะจะอยู่ในหนังสืออยู่แล้วนะครับ Say and then write the telephone number ซึ่งในหนังสือเนี่ยก็จะอยู่ในหน้าที่ 12 นะครับเด็กๆ หน้าที่ 12หน้าที่ 12 เด็กๆสามารถทำลงในนี้ได้เลยนะครับ หน้าที่ 12จะมีอยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับ Say and then write the telephone number ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ให้เราเติมตัวเลขไปเลยครับ อย่างเช่นข้อที่ 1 หมายเลข 2436870 จากตัวอย่างข้างต้นเขาเขียนว่า 2436870 เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้อีกหนึ่งข้อนะครับ ข้อที่ 2 เด็กๆก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษไปเลยนะครับว่า 97642518 ส่วนข้อ B นะครับ complete the conversation ให้เราเติม is am are is am are การบ้านของครูก็คือมีเฉพาะหน้านี้นะครับ ข้อ A กับข้อ B เด็กๆอย่าลืมทำกันด้วยนะครับ ข้อ A ข้อ B อันนี้ก็คือเป็นการบ้านนะครับ ข้อที่ 1 2 3 4 ให้เราดูหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็เติมลงไปเลยนะครับ ส่วนข้อ B เนี่ยให้เรา complete the conversation การเติม is am are นะครับ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านของครูกันด้วยนะครับ ครู ในของวิชาภาษาอังกฤษของครูเนี่ย ในวันนี้เนี่ยการบ้านเนี่ยก็จะมีเฉพาะแค่ตรงนี้นะครับ ส่วนเนื้อหาอันอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยเรียนในสัปดาห์ต่อไปนะครับ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้หนึ่งรอบ วันนี้ครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขไปนะครับ เมื่อกี้ numbers number เริ่มจาก zero แล้วก็ number one จนถึง30 แล้วก็จำนวน 40 ถึง 100 นะครับ 40 40 50 50 60 60 70 70 80 80 แล้วก็ 90 90 สุดท้ายนะครับ เด็กห้ามลืมเลย 100 ก็คือ 100 โอเคนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านของครูด้วยนะครับ สุดท้ายแล้ววิชาภาษาอังกฤษของครูก็คือ ขอจบการสอนของวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ Goodbye.